ปุ่มเรียกดูกล้องมองภาพรอบคันในรุ่น PAJERO Sport หลายท่านอาจยังไม่เคยใช้ฟังก์ชันปุ่มเรียกดูกล้องมองภาพรอบคันปุ่มนี้นะครับ ไปชมวิธี กดปุ่มกล้องมองภาพรอบคันเพื่อเปลี่ยนสีรถยนต์กันนะครับ ลูกค้ากดตรงปุ่มกล้องมองภาพรอบคันแช่ไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับ จากนั้นสังเกตที่ภาพกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ สีรถยนต์จะกระพริบ หลังจากนั้นกดย้ำไปนะครับ สีของรถยนต์จะเปลี่ยน ลูกค้าสามารถเลือกสีรถยนต์ให้ตรงตามสีหรือตามแบบที่ชอบนะครับ หลังจากได้สีตามที่ต้องการแล้ว กดปุ่มแช่ไว้อีกประมาณ 3 วินาทีนะครับ จากนั้นสีของรถยนต์จะหยุดกระพริบนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้สีรถตามที่ต้องการแล้วนะครับ โดยปุ่มฟังก์ชันการเรียกดูกล้องมองภาพรอบคันครับ หลังจากรับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปดีๆต่อไปด้วยครับ
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.